สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของการไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ สิ่งที่ ตอนนั้นนะครับ สิ่งที่คิดถึงอย่างแรกเลยก็คือว่า ผมได้ มีโอกาสคุยกับแม่นะครับ ซึ่งแม่ก็มีญาติที่ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีก่อนหน้านี้แล้ว แล้วแม่ก็ได้ไปคุยสอบถามว่าเกี่ยวกับรายละเอียดว่าไปทำงานเกาหลียังไง ไปพักการอยู่ เป็นยังไงบ้าง แม่ก็ได้ไปสอบถามเบื้องต้นมา แม่ก็เลยสนใจ แล้วก็เลยมาแนะนำให้ผม แนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ผมนะครับว่า ไปอยู่ที่นู่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับ คือแม่ก็มาพูดชักชวนผมก่อน แล้วหลังจากนั้นผมก็เลย ลองมาหาข้อมูลดูนะครับว่าการที่ไปอยู่ประเทศเกาหลีอ่ะไปยังไงบ้าง มีวิธีไหนบ้าง แล้วก็ดู ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ก็ดูว่าการเป็นอยู่ แล้วก็ฐานเงินเดือน ความลำบาก แล้วก็หน้างานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เลย ศึกษาด้วยตัวเองคร่าวๆก่อน แล้วก็ทีนี้ พอได้คุย ผมเองก็เลยมีโอกาสได้คุยกับ ญาติของแม่นะครับ แล้วก็ถามถึงว่า เงินเดือนที่นู่นเป็นยังไงบ้าง ทีนี้นะครับ เป็นประเด็นก็คือว่า ญาติบอกว่าเงินเดือนที่นี่ เยอะมาก ที่เกาหลีเยอะมาก ว่าต่อคนน่ะ ถ้างานทั่วไปก็กลางๆก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาท ผมได้ยินถึงเงินเดือนปุ๊บผมก็เลยรู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก ผมก็เลยโอเคตัดสินใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าโอเค การจะไปที่นู่นน่ะ อย่างเช่น เรื่อง การไปก็คือการเดินทางครับว่าจะเดินทางไปเองหรือว่าเดินทางไปกับทัวร์ ผมก็เลยยิ่งสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นผมก็เลย คุยกับแฟน ก็เลยบอกกับแฟนว่าตอนนั้นนะครับเล่าไปถึงตอนช่วงนั้นผมก็ทำงาน อยู่ร้านโทรศัพท์ทำกับแฟน2คน เงินเดือนก็ ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ก็เลยคิดถึงว่าถ้าเราไปอยู่เกาหลีเนี่ย1เดือนเนี่ยเราได้เงินเดือนประมาณ 50,000 บาท ซึ่งมันก็เท่ากับว่าอยู่ไทยอ่ะเงินเก็บอยู่ไทยเราต้องทำงานถึงประมาณ5เดือนถึงจะได้เงินจำนวน 50,000 บาทมา แต่ที่เกาหลีอ่ะมันสามารถย่นระยะเวลา โดยเราใช้เวลาแค่1เดือน แต่ว่าเราได้เงินถึง 50,000 บาทนะครับ ผมก็เลยคุยกับแฟนเสร็จผมก็เลยสนใจ แต่ก็ ตัดสินใจว่า ไม่อยากจะมาด้วยกัน2คนนะครับ เพราะว่าผมเป็นห่วงแฟน เพราะว่าผู้หญิงเนาะมันจะมี ความเสี่ยงเรื่องการเป็นอยู่ด้วยกลัวมีอันตรายหรือว่างานหนักเกินไปแล้วแฟนจะทำไม่ไหวเงี้ยเป็นห่วง ผมก็เลยสนใจที่ว่าจะไปเองก่อน ผมจะเดินทางไปประเทศเกาหลีเอง ไปทำงานถ้ามีงานที่โอเคงานสบายเงินเดือนโอเคแล้วผมจะให้แฟนตามมาทีหลังนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นแผนที่คุยกับแฟนเบื้องต้นนะครับ ก็เลยสุดท้ายสรุป ออกจากงานครับ ออกจากงานแล้วก็ ไปซื้อตั๋ว วันที่ซื้อตั๋วนี่ผมเองก็ยัง ลังเลนะ จะไปดีไม่ไปดีอะไรแบบเนี้ยครับ ก็เลย เอาวะ เป็นไงเป็นการซื้อเลย แล้วก็ไม่ดูอะไร ไม่ดูเลิกดูอะไรก็คือซื้อเลยตัดสินใจซื้อเองกับแฟน ก็ซื้อตั๋ววันที่15กันยา ปี 2018 นะครับ 15 กันยา พอซื้อมาปุ๊บ ใจก็เริ่มแผ่วแล้ว คิดว่าเราต้องจากบ้าน จากบ้านแล้วก็ห่างแฟน ห่างครอบครัว ห่างพ่อแม่แล้วเหรออะไรแบบนี้ก็ยังเหมือนรู้สึกว่า จิตใจตัวเองก็ยังไม่พร้อมครับ แต่ไหนๆก็คือเหมือนกับว่า เราซื้อตั๋วแล้วก็เหมือนกับเป็นการบังคับตัวเองครับว่าคุณต้องจำเป็นต้องไปต้องออกเดินทางแล้วอะไรแบบนี้ครับ นี่นะครับเป็นเหตุผลเป็นประเด็นที่ว่า ทำไมผมถึงมาเกาหลีนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าเรื่องเงินเดือน ผมเห็นว่าเงินเดือนเยอะ เงินเดือนแบบเยอะมาก แล้วก็ทีนี้ก็คือมีญาติรองรับที่นี่ก็คือแบบว่า ถ้าเราไปถึงปุ๊บมาเราที่อยู่ที่กินที่นอนเนี่ย คือถ้าเรายังไม่มีงานทำญาติผมเนี่ยจะให้ผมมาอยู่กับแกก่อน แล้วแกจะหางานให้ผมทำเนี่ย ผมก็เลยมั่นใจว่าโอเคผมไปแล้วผมไม่ตกงาน ผมไม่โดนนายหน้าหลอกนะ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจว่าโอเคไป ผมไป ประมาณเนี้ยครับ ก็ ถึงทุกวันนี้ผมอยู่มาจะ2ปีแล้วครับ ก็ถือว่าตัดสินใจถูกแล้วครับ ช่วงที่ผมมาใหม่ๆก็ ทุกอย่างก็ผมว่าโอเคในช่วงนั้นอ่ะ เพราะผมมาเป็นช่วงหน้าหนาว แล้วก็ เรื่อง เรทเงินหรือว่า อะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะโอเค ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการอะไรเนี่ยผมจะไม่ค่อยไม่ได้ไปแบบผ่านนายหน้า ผมก็เลยรู้สึกว่าเซฟต้นทุนได้เยอะอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือผมจะพูดถึง ผมไปเกาหลีได้ยังไง จุดนี้ผมจะพูดถึงตรงนี้ก่อน แล้วถ้ายังไง ถ้ามีโอกาสจะมา พูดถึงเรื่อง การใช้ชีวิตที่เกาหลีหรืออะไรผมจะมาเล่าให้ฟังทีหลังครับ อันนี้คือ ผมพูดจากประสบการณ์จริงๆของผมว่าจุดเริ่มต้นที่ผมจะไปเกาหลีนะคือเกิดจากอันนั้นอันนี้ผมได้ยินข่าวสารเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเยอะมากผมเลยอยากไป อันนี้คือเป็นประเด็นที่ว่า ผมไปเกาหลีได้ยังไง ผมคิดยังไงผมถึงไปเกาหลี ครับผม ว่ายังไงก็ มีโอกาสเดี๋ยวจะ มาพูดถึงรายละเอียดว่าการเป็นอยู่ที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างจะมาคุยเรื่องพวกนี้ต่อไปนะครับ อันนี้คือเป็นการ พูดเกี่ยวกับ ประสบการณ์จริงความรู้สึกจริงๆของชีวิตผมก็คืออยากจะลองมาพูดจากสิ่งที่เราเผชิญจริงๆก็เลยอยากลองพูดว่าโอเคการพูดเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เลยมาเล่าเรื่องที่แบบเกิดขึ้นกับเราจริงๆมันจะได้เป็นการพูดที่แบบโอเคพูดตามความเป็นจริงมันจะเป็นแบบการพูดที่แบบง่ายพูดไปตาม สิ่งที่เราเจอจริงๆไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรมากมายอย่างเงี้ยครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม